สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดูแนวทางของ หลักสิบล่างนะคะ อาจารย์จะวางหลักสิบล่างแบบตัวเดียวให้ชมก่อนเริ่มต้นเลยนะคะ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลายๆวิธีการเนาะก่อนจะตัดสินใจอะไรลงไปนะคะ หลักสิบล่างสูตรนี้เราจะใช้แสนคูณด้วย2ตรงนี้เลยนะคะแสนคูณ2บวกหน่วยบนบวกร้อยครั้งที่1หน่วยครั้งที่2คูณ4บวกหน่วยครั้งที่3ร้อยครั้งที่4คูณที่ด้วย2นะแล้วก็บวกกับ4ซึ่งเป็นตัวคงที่มีค่าเท่ากับ x อันนี้แบบตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองตามดูก่อนนะคะ ตามสูตรนี้ให้ดู ขออนุญาตใส่เลข4นะทุกงวดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูตรงโจทย์ให้ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก91งวดนี้นะคะเราจะย้อนไป1งวด เราจะใช้งวดที่ออก392กับ06มาเป็นตัวคำนวณสูตร เดี๋ยวเรามาคำนวณด้วยกันเลยนะ แสนห้าสองเป็น10หน่วยบน2ร้อยครั้งที่1 2หน่วยครั้งที่2 7 7 4 28หน่วยครั้งที่3เลข9แล้วก็ร้อยครั้งที่4 7 2เป็น14แล้วก็4คงที่4กับ4เป็น8บวก2เป็น10 0ไม่มีค่าตัดไปนะฮะแล้วก็2กับ8เป็น10หมดไปเหลือเลข9ตัวนี้ยกมาเลย ออกมาที่91งวดแรก เราไปคำนวณงวดที่2แสนเก้าสองเป็น18หน่วยบน6ร้อยครั้งที่1 6หน่วยครั้งที่2 9 4 36หน่วยครั้งที่3 8ร้อยครั้งที่4 2 2 2 2เป็น4แล้วก็4คงที่ แล้วก็บวกกันนะคะ6 6เป็น12 2กับ8นะเป็น10 10ก็เป็นหมดไปแล้วนะ6กับ4เป็น10 8กับ4ตัวนี้เป็น12ได้เลข2ออกมาที่26งวดที่2แป๊บนึงเนาะ ต่อไปงวดที่3เลย งวดที่ออก26 102 24หน่วยบน4ร้อยครั้งที่1 9หน่วยครั้งที่2 1คูณ4ได้4หน่วยครั้งที่3 4แล้วก็ร้อยครั้งที่4 3 3 2เป็น6บวก4คงที่6กับ4เป็น10หมดไป4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 6กับ9ก็เป็น15ออก50คำนวณต่อเป็นงวดที่4แสน8 2เป็น16หน่วยบน2ร้อยครั้งที่1 5หน่วยครั้งที่2 2 2 2 4เป็น8แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข1ร้อยครั้งที่4 5 2เป็น10แล้วก็4คงที่ ทำการบวกกัน2กับ8เป็น10 4กับ6ตัวนี้เป็น10 5กับ1เป็น6 0ไม่มีค่าได้6ออก6 3ต่อไปงวดที่5เปิดใบตรวจมาที่6 3แสน9 2เป็น18หน่วยบน5ร้อยครั้งที่1 6 4 4 6 24หน่วยครั้งที่3 4ร้อยครั้งที่1เนาะร้อยเดี๋ยวก่อนหน่วยบน5ร้อยครั้งที่1 6หน่วยครั้งที่2 7 4 28หน่วยครั้งที่3 4ร้อยครั้งที่4 9 2เป็น18แล้วก็4คงที่ บวกกัน6กับ4เป็น10 8กับ8เป็น16 6กับ4เป็น10 8กับ5เป็น13ได้เลข3ออก3 1 ต่อไปคำนวณงวดที่6งวดที่ออก31 150,000 2เป็น10หน่วยบน6ร้อยครั้งที่1 1หน่วยที่2 2 4เป็น8หน่วยครั้งที่3 2ร้อยครั้งที่4 2 2เป็น4และ4ของที่4กับ4เป็น8บวก2เป็น10 6กับ8เป็น14บวก1เป็น15ได้เลข5 0ไม่มีค่าตัดไป ออก58นี่ สูตรนี้อาจารย์คำนวณให้นะของงวดวันที่1ตุลาคม2568นั้นอยู่ใน EP ที่15นะคะสำหรับงวดนี้จะอยู่ใน EP ที่2เลยเนื่องจากว่ามันเข้านะอาจารย์ก็ตามให้นะคะ ตามนี้ เปิดมาที่58ก่อนแสนศูนย์คูณ2ได้0หน่วยบน6ร้อยครั้งที่1 7หน่วยครั้งที่2 2 4เป็น8หน่วยครั้งที่3 8ร้อยครั้งที่4 7 2เป็น14แล้วก็4คงที่6กับ0นี่หมดไปนะ0นี่ไม่มีค่า6กับ4เป็น10อ่ะ8กับ8เป็น16กับ4เนี่ยเป็น10หมดไปเลยเลข7ตัวนี้ตัวเดียวนะยกมาเลย นี่อาจารย์ไม่ได้ทิ้งนะตัวนี้แต่อาจารย์ไม่ได้ฟัน77แค่นั้นอาจารย์ให้ไป70นะคะ70 70ตามนี้เลยเราก็จะตามต่อ อันนี้มันเข้าของงวดที่แล้วเนี่ยแล้วงวดเนี้ยไม่แน่ใจนะว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะเราก็ต้องมาเช็คตัวเลขก่อน เดี๋ยวเราไปดูครบอีกทีหนึ่งที่เราทำได้เลขอะไรบ้างนะคะเราก็จะมาดูแนวทางความน่าจะเป็นนะ คำนวณต่อเลย ของวันที่16ตุลานะเป็นงวดที่8งวดที่8เรามาดูแสนเลข8คูณ2เป็น16หน่วยบนก็เลข8นะออก78ใช่ไหมแล้วก็ร้อยครั้งที่1เลข8ออก843แล้วก็หน่วยครั้งที่2 2 4เป็น8หน่วยครั้งที่3 280ก็เอาเลข0มาร้อยครั้งที่4 6 2เป็น12แล้วก็4คงที่ตามนี้เลยทำการบวกกัน อันนี้8กับ2เป็น10 0ไม่มีค่าตัดออกไป6ตัวแรกกับ4ตัวท้ายเป็น10หมดไป เหลือ8กับ8เป็น16นะคะท่านผู้ชมได้เลข6 6ตัวนี้จะยังอยู่คงที่เหมือนเดิมไหมหรือจะขยับขึ้นจะเหยียบลงหรือจะเป็นเลขตัวแทนอันนี้อาจารย์ยังไม่ทราบนะเรามาดูก่อนว่า6นี้เราจะเลือกไหม แล้วทำครบ2ตัวล่างไปที่2เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เนาะ มันจะมีเลข2 เลข3เลข4เลข8เลข9แล้วก็0 6แล้วก็1ตัวเลขที่เราจะใช้สำหรับงวดนี้นะ ถ้าเราเอาผลการออกเนี่ย7 7เป็น14ตัวนี้ไม่น่าเดินละนะตัวที่1แล้วก็7 3เป็น21 1กับ7เป็น8จระเข้ฟาดหางก็ไว้พิจารณาก่อน2ตัวนี้แล้วหายไปเลข6นะคะอยู่ตรงนี้ยังมีโอกาสนะ มีโอกาสจะเดินได้แต่เดี๋ยวไปดูหลัก10ล่างแบบ3ตัวก็เดินมีอยู่บางสูตรนะคะท่านผู้ชม ที่เวลามันชนมันจะไปชนที่เลข4นะบางทีเราไม่ได้เอาไปชน ถ้าไม่ต้องชนกันมันจะมีบางสูตรที่ได้เลข7นะตัวนี้แต่ตัวไหนหลัก10 3ตัวที่ได้เลข7อาจารย์จะวางให้ แล้วเรามาดูว่ามันจะมีเลข6ไหม ส่วนหลักหน่วยแบบคู่คี่นะคะงวดที่แล้วหลักหน่วยนั้นได้เป็นเลขคี่นะ เลขคี่ก็คือตั้งแต่1 3 5 7 9แต่ตัวที่มันชอบเดินก็คือตรง9กับ1มันไม่มานะแต่7ในแนวทางของเลขคี่มันยังเข้าอยู่เดี๋ยวเราจะตามว่าหลักหน่วยงวดนี้น่าจะเป็นเลขคู่หรือว่าเลขคี่นะก็จะต้องตามต่อไปเนาะแต่นี้กรณีเลข6เนี่ยได้อยู่นะอันนี้คือหลัก10ใช่ไหม มันจะมีสูตรเดี๋ยวอาจารย์ขอใช้ปากกาสีอื่น มันจะมีสูตรอื่นนะคะที่อาจารย์คำนวณไว้งวดที่แล้วนะเดี๋ยวดูก่อน มันจะได้ หลัก10เนาะ7กับ9ใช่ไหมมันออก7 7มันเข้าแล้วงวดถัดขึ้นไปนะได้5กับ7นะมันออกมา5 8มันก็ยังเข้าอยู่2งวดละ แล้วมันงวดตอน6 3ก็ได้6กับ8เลขคู่นะ มันจะเป็นแนวทางของพวกคู่คี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เดินอยู่นะ เดี๋ยวงวดนี้ลองเช็คดูนะว่ามันจะอยู่ในนี้ไหมแล้วตัว number no ที่เราจะไม่ใช้ของงวดนี้ก็คือ5กับ7เพราะฉะนั้นตัวนี้เนาะก็ยังใช้ได้อยู่เลข6 1ตัวแล้วนะ5กับ7ใช่ไหมเหลืองๆเนี่ย6ได้อยู่นะมันอยู่ตรงนี้นะมันยังมีโอกาสเดินอยู่อันนี้คือครบนะเขียนไว้ก่อน หลัก10เนาะเลข6แต่ว่าจะมีหลัก10กี่ตัวอยู่ในนี้อาจจะไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวจะเป็นตัวอื่นด้วยนะยังดูก่อนนะคะลองเลือกไว้ก่อน2ตัวนี้4กับ8นี่4ก็คือ7กับ7เป็น14ก็คือดับขาดล่างแล้วก็จระเข้ฟาดหางก็7 3 21 1กับ7ก็เป็น8ก็ตามนี้เลย2ตัวนี้นะ เราได้ละ1ตัว แต่ไม่ใช่ว่าฟันธงว่าใช่เลยนะ ยังไม่ใช่นะคะ เราต้องเช็คไปเรื่อยๆก่อนว่ามันจะเป็นตัวไหนแน่ อันนี้แค่สูตรเก่ามันเข้าเราก็แค่ตามดูเฉยๆถ้าเลข6มันมาอยู่ ถ้ามันคำนวณมาได้เป็นเลข5อาจารย์ก็คิดว่าน่าจะหลุดสูตรนี้ แต่ถ้ามันเป็นเลข6มันยังอยู่ในครบอยู่ก็เลือกไว้ก่อน อาจารย์จะลดหน้าจอนะ เดี๋ยวฝากช่องนิดนึงก่อนแล้วกัน6ดูที่จะเดินต่อไปไหมรอผลวันที่16ตุลาคม68เดี๋ยวเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นิดนึงเนาะว่ามีใครขออะไรมาบ้าง อ่ะไล่ไปสุดๆเลย วันหนึ่งก็ได้ประมาณแค่3คลิปเกินกว่านี้อาจารย์ก็คงเป็นลมแน่นะคะตามนี้นะคะ ได้อยู่นะ6เดี๋ยวเราไปดู6หลักสิบแบบคู่คี่ด้วยนะ มีโอกาสเดินต่อเรื่อง6 6กับ9นี่อย่าลืมนะตัวเดียวกันเนาะเวลาคำนวณออกมาแล้วก็ต้องคิดถึงข้อนี้ด้วย แต่จริง6ตัวแทนของ6ก็คือเลข1นะแต่ถ้าเป็นคน นักเสี่ยงโชคก็บอก6กระดกเป็น9อะไรก็ว่ากันไปเนาะ เดี๋ยวก็ดูไปก่อนแล้วกัน ถือว่ามันยังไม่ติดตัวดับนะ ยังติดตัวอยู่ที่อยู่ในครบอยู่เพราะอาจารย์บอกแล้วว่างวดนี้อาจารย์จะตามที่ครบ แล้วตัวไหนที่คำนวณออกมาอย่างสมมติเราได้7กับ8 8ก็มาเจอตัวนี้ไม่เอาเอาสมมติเอา2กับ7แล้วกันสมมติเราเด่น2 7เราก็จะเลือกเลข2ไม่เลือกเลข7แบบนี้นะเพราะว่าตัว number no สีเหลืองๆอาจารย์จะไม่ใช้นะสำหรับงวดนี้นะคะ คลิปนี้ฝากนะคะ หลักสิบล่างแบบตัวเดียวเนาะเราตามต่อตามนี้เราไม่ใช่ว่าจะใช้หรือจะไม่ใช้นะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะอันนี้ทำไปก่อนแล้วกัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ